ข่าวตำรวจและท่องเที่ยว เจนนี่เอิร์ธเวกัสรายงาน ตอนนี้เจนลงพื้นที่ที่นครนายก 27 เรื่องปากท้องของประชาชนและอยากฝากถึงนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่จะขึ้นตำแหน่งและก็บริหารประเทศ เจนนี่พาทุกท่านมาสะท้อนสังคม เพื่อให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทุกท่านแก้ไขปัญหาเรื่องปากท้อง ไฟฟ้าแพง แล้วก็แก๊สหุงต้ม ค่าน้ำมันต่างๆ สะท้อนสังคมที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ให้ดีขึ้น ประชาชนต้องมาก่อน วันนี้เจนนี่เอิร์ธเวกัสรายงาน สวัสดีครับ วันนี้เจนนี่ก็ได้อยู่กับคุณแม่ขายส้มตำแล้วก็ไก่ย่าง คุณแม่ชื่ออะไรครับ
แม่ชื่อแม่ยาลูก
แม่ยานะ แม่ยาอยู่ที่นครนายก 27
ค่ะซอย
ตรงข้ามกับเซเว่นเลยนะ
ค่ะซอยมารีวัน 27 เนี่ยค่ะ
ถ้าใครจะมาอุดหนุนแม่ก็มาได้นะครับ แม่ขายช่วงไหนบ้าง
ขายตั้งแต่เช้าจนถึง6 โมงเลยค่ะ
โอเค ขอเชิญทุกคนมาอุดหนุนแม่ด้วยนะ แม่ครับ เศรษฐกิจทุกวันเนี้ย เจนอยากถามแม่ว่ากับเมื่อก่อนกับปัจจุบันเนี้ยอะไรดีกว่าแม่
ก็เมื่อก่อนมันดีกว่าค่ะ เพียงแต่ว่ามันของมันแพงมากไงช่วงนี้ก็เลยขายของไม่ค่อยดีเท่าไหร่
จ้ะแล้วของพวกเนี้ยแม่หมดทุกวันไหมหรือว่าเหลือกลับบ้าน
ค่ะก็เหลือนิดหน่อยอะค่ะ
แม่ก็ขาดทุนใช่ไหมถ้าแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือว่าที่เหลือก็คือกำไรแล้วอะค่ะ ก็ได้ทุนมาสู้ต่อพรุ่งนี้ค่ะได้ไปซื้อต่อพรุ่งนี้ แต่ว่าไอ้ที่เหลือก็คือกำไรของเราและบางวันแม่ก็ไม่ได้กำไรหรอกค่ะ นั่นแหละค่ะขาย
แล้วก็เห็นแม่ค้าหลายท่านบ่นว่าแก๊สแพงใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะแก๊สแพง
น้ำมันก็แพงไฟก็แพง
ไฟก็แพง คือแพงทุกอย่างอะค่ะ ของทุกอย่างวัตถุดิบที่เอามาใช้ไก่ก็ขึ้นราคาค่ะ ไก่ก็ขึ้นราคาจากแต่ก่อน สมมุติว่าเป็นตะโพกน่อง66อะไรแบบนี้เดี๋ยวนี้ขึ้นเป็น 88 เลยค่ะ ขึ้น 20 กว่าบาทเลยนั่นแหละ
แล้วแม่อยากฝากอะไรถึงนายกคนใหม่ให้กระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าแก้ไขปากท้องประชาชนบ้าง
อันนี้คืออยากจะให้นายกช่วยข้อนี้ค่ะ คือให้ช่วยว่ายังไงก็ได้ทำให้ของมันถูกลงอะไรหน่อยนึงก็ยังดีอะค่ะ สงสารประชาชนสงสารแม่ค้าค่ะ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ขอให้นายกช่วยนะคะ
ลดค่าน้ำค่าไฟแก๊สต่างๆ นะแม่นะ
จ้าถ้านายกทำได้นะคะ อยากจะให้นายกช่วยทุก ๆ คนนะคะ เพราะพวกเราก็หาเช้ากินค่ำกันอยู่แบบนี้ ถ้ายังเป็นขืนเป็นแบบนี้อีก ซอย 27 ยังจะมีแม่ค้าขายอยู่อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วแม่ขายอยู่ตรงเนี้ยนานแล้วยังแม่
ขายอยู่เป็นปีแล้วค่ะ ค่ะนั่นแหละ
แม่ชื่ออะไรครับ
เข็มโสดาค่ะ
ชื่ออะไรนะ
เข็มโสดาค่ะ
เข็มโซดาใช่ไหมคุณแม่
ใช่ค่ะ
เศรษฐกิจปัจจุบันเนี้ยที่แม่ค้าขายแล้วก็เปิดร้านหมูย่างเนี่ย กับเมื่อก่อนปัจจุบันเนี่ยแม่เศรษฐกิจเป็นยังไงบ้าง
ไม่ดีเลยค่ะลูก
บางวันแม่ขายหมดหรือเปล่าครับ
ไม่หมดค่ะ
ให้นายกช่วยอะไรบ้าง
ให้ช่วยให้เศรษฐกิจดีขึ้น ค่ะ
กระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมแม่
ค่ะ
บางวันเนี่ย ของพวกเนี้ยที่หมูย่างเนี่ยเหลือบ้างไหม
เหลือค่ะ
เหลือแล้วแม่ต้องขาดทุนใช่ไหม
ขาดทุนค่ะ
เศรษฐกิจ ที่แม่เคยผ่านมาก็จะขายดีกว่านี้หรือเปล่าแม่
มันก็รุ่มๆดอนๆอะนะลูก
ใช่ไหมแม่ขายตรงนี้มานานแล้วยัง
ใช่ค่ะ ขายมาได้3-4 เดือนแล้วค่ะ
ตรงนี้ถ้าใครจะมาช่วยแม่ซื้อแม่อยู่ประจำตอนไหนแม่
อยู่ทุกวันเลยค่ะ
ตอนเวลาไหนตอนเช้าที่แม่
ตั้งแต่ 8 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะ
8 โมงถึง6 โมงเย็นที่นครนายกซอย 27 ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
เจนนี่ก็ขอฝากด้วยนะถ้าใครผ่านมาแล้วก็เห็นตรงนี้และอยู่ใกล้สถานที่ที่เจนลงมาสัมภาษณ์คุณแม่ก็มาอุดหนุนคุณแม่ได้นะอยู่เยื้องกับเซเว่นตรงข้ามเซเว่นเลยนครนายก
ค่ะ
27 วันนี้เจนนี่ต้องกราบขอบคุณคุณแม่ครับคุณแม่ชื่ออะไรครับ
แม่หนึ่งอะ
แม่หนึ่งนะ
ค่ะ
คุณแม่หนึ่งขายผลไม้เนี่ยเศรษฐกิจเมื่อก่อนกับปัจจุบันเศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างแม่ขายหมดทุกวันไหม
ก่อนๆโน้น จนถึงตอนเนี้ย ก็ซื้อของแพงมากเลย ผลไม้แพง แล้วก็ไม่ค่อยมีของด้วย
และลูกค้าเยอะไหมแม่
แล้วก็ ลูกขายก็พอมีลูกค้า พอมีอยู่อะค่ะลูกค้า แต่ว่า กำไรน้อยมาก วันหนึ่งก็ได้ประมาณ 1,000 กว่าบาท
ก็ถือ
แต่ว่ากำไรนี่ไม่เห็นเลย เกือบจะเป็นทุนเสียมากกว่า
แล้วของที่แม่ขายเนี่ยมันเหลือเยอะไหมแม่
เออ เหลือ ก็เหลือบ้างอะค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่เยอะเท่าไร เพราะว่าซื้อมาไม่เยอะ ส่วนน้อย ถ้าซื้อมามากก็ลงทุนมากค่ะ
แต่ก็ส่วนมากก็ไม่ได้กำไรได้ทุนกลับใช่ไหมแม่
ค่ะ
ตอนนี้
ก็ได้ทุน
หลายท่านบ่นกันว่าค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างค่าเดินทางเนี่ยแพงหมดเลยอยากจะฝากถึงนายกคนปัจจุบันนายกหญิงที่ ให้แก้ไขเรื่องปากท้องประชาชนยังไงบ้างครับฝากถึงได้เลยครับ
ก็ฝากถึงเรื่อง เศรษฐกิจน่ะค่ะ แล้วก็ ราคาของ พวกของต่าง ๆ น่ะค่ะ ของพวกของบริโภคที่เรา รับประทานอยู่ทุกวันนี้น่ะค่ะ ให้
แพงมากใช่ไหมแม่
ค่ะ ก็คือว่าให้ราคาแบบลดลงหน่อยอะค่ะ
ช่วยเหลือประชาชนนะ
ค่ะ ช่วยเหลือพวกประชาชนแม่ค้า อะไรอย่างเงี้ย พออยู่ได้ก็พอแล้ว แต่ว่า บางทีแบบ หาทุนได้น้อย อย่างเงี้ย <chuckles> เราก็ไปซื้อของมันก็หมด หมดไปตรงนี้เนาะ
อันนี้แม่ค้าฝากถึงท่านนายกใช่ไหมครับ
ค่ะ
แม่พูดได้เลยฝากถึงนายก
ก็ตามนี้แหละค่ะ ที่พูดไปน่ะค่ะ คือตามนี้
โอเค
ค่ะก็ไม่มีอะไรมาก
วันนี้เจนนี่กับ คุณแม่หนึ่งก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับแม่แมว
สวัสดีค่
เจนเห็นแม่ขายแกงแล้วก็เหลืออยู่ เป็นยังไงบ้างแม่เศรษฐกิจทุกวันนี้
ทุกวันนี้ก็ บางวันแม่ก็ขายได้ บางวันแม่ก็ขายไม่ค่อยได้ และอย่างวันเนี้ย
เหลือใช่ไหม
แกงก็เหลือ
เหลือใช่ไหมแม่เหลือแบบนี้เราต้องทำยังไงก็ขายให้หมด
ค่ะ ขายไม่หมดแล้วก็กลับบ้าน กลับบ้าน มันก็เสียของอะลูก
จ้ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าวันนี้ไม่ได้กำไรเลย
ใช่
แล้วของแพงมาก
ของก็แพงด้วยลูก
จ้ะ
ค่ะ
แม่อยากจะฝากถึงอะไรท่านนายกใหม่บ้าง อยากให้ช่วยเหลือประชาชนปากท้อง การลดน้ำไฟฟ้าหรือว่าแก๊สหรือว่าการหุงต้มหรือน้ำมัน พวกเนี้ยเพราะแพงมากๆที่สะท้อนสังคมหลาย ๆ ด้านที่เจนสัมภาษณ์มา ความเป็นอยู่ของแม่ค้าประชาชนลำบากเดือดร้อนมาก
ค่ะ
ได้นายกใหม่แล้วแม่อยากให้ท่านช่วยอะไร แก้ไขยังไง
อยากให้ท่านช่วยเรื่องค่าไฟค่าน้ำพวกเนี้ยค่ะ ให้มันถูกลงหน่อย แล้วก็ข้าวของตอนเนี้ยแพงมากเลยค่ะ อย่างแม่ค้าเนี่ยซื้อของมาขายอ่ะก็ต้องขายตามราคาเดิม เราจะขึ้นตามเราก็ขึ้นไม่ได้ เพราะว่าคนกินเขาเคยกินอย่างเงี้ย ถ้าเราขึ้นเขาก็ไม่ไหวเหมือนเรา
คุณแม่แมว คุณแม่แมวขายอยู่ที่ตรงนี้นานหรือยังครับ
ก็เป็น 10 ปีแล้วค่ะ
อู้ 10 ปี
ค่ะ
โอ้เมื่อก่อนดีใช่ไหมแม่ เมื่อก่อนดีกว่านี้
เมื่อก่อนก็ดีกว่านี้ค่ะ คนก็จะแบบเยอะหน่อย แต่เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยมีอ่ะลูกไม่ค่อยมีคนซื้อ
แม่แมวขายอยู่ที่ไหนครับ
ขายตอนนี้ก็อยู่ที่ซอย 27 ซอย 27ถนนนครนายกอะลูกอยู่
ใครที่อยู่ละแวกนี้ก็มาอุดหนุนแม่แมวได้ขายช่วงไหนบ้างแม่
ขายช่วงเช้าถึงประมาณบ่าย 2ค่ะลูก
โอเค วันนี้เจนนี่ก็มาสะท้อนสังคมแม่ค้าที่ค้าขายที่หาเช้ากินค่ำแล้วก็วันนี้เจนนี่เอิร์ธเวกัสรายงาน สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่เจน